สวัสดีค่ะเพื่อนๆห้าทุ่มก่อนนอนเราก็มาเมาส์กันก่อนแล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ กล่อมเพื่อนๆนอนสำหรับคนที่เริ่มต้นจะนอนแล้วนะคะ ส่วนใครยังไม่ได้นอนก็มาอยู่เป็นเพื่อนกัน วันนี้เต็มไปด้วยภารกิจน้ำหอมไทย ไม่ว่าจะเป็น Prung Flower Water นะคะ จากคุณฝน แบรนด์มิตรนะคะ แล้วก็แบรนด์ PROAD นะคะ จริงๆก็สองแบรนด์ก็เป็นพี่น้องกันนะคะ ก็ <coughs> วันนี้เรามีภารกิจที่เราจะต้องมาสรุปนะคะ การใช้ French Lime Flower and Leaf นะคะ จาก Prung Flower Water แล้วก็เราจะมาเริ่มใช้ To Die For นะคะ ซึ่งอันนี้ทางแบรนด์ให้มาเนาะ จากแบรนด์ PROAD นะคะ ได้มานานแล้วยังไม่มีโอกาสได้ใช้เลย พร้อมกับเราจะ unbox กล่องปริศนา นะคะ ไม่แน่ใจว่ามาจากไหนนะคะ ยังไม่รู้ด้วยว่าอะไรเป็นใคร แต่ว่าเป็นน้ำหอมแน่นอน เพราะว่าฉีดน้ำหอมมาในกล่องนี้แบบหอมชัดมากนะคะ แล้วก็เดาว่าเป็นแบรนด์มิตร แต่ว่าจริงๆก็ก็ไม่ได้บอกกันเลยว่าเป็นใครอะไรยังไง สวัสดีคุณอา สวัสดีคุณไทยนะคะ ก็ มาเริ่มกันเลยละกัน เริ่มจากแบรนด์ สรุปการใช้นะคะ โกเนี่ย ผู้ชมหนึ่งคนทุกใช่ สรุปการใช้นะคะ แบรนด์ Prung French Lime Flower and Leaf ที่โกใช้มาเนี่ยเกือบสัปดาห์ ไม่ใช่เกือบสัปดาห์ สัปดาห์กว่าๆเกือบสิบวันนะคะ ก็ได้ลองใช้ทั้งทุกแง่มุมเนาะก็เต็มๆหนึ่งสัปดาห์นี้ก็จะลองใช้ตัวนี้เดี่ยวๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะลองมา layer กับของในแบรนด์นะคะ ก็คือซึ่งทางแบรนด์ก็คุณฝนเนี่ยก็บอกว่าสามารถลอง layer ได้ เราก็ลอง layer ดูนะฮะ จริงๆแล้วการใช้ French Lime Flower and Leaf เนี่ยค่อนข้างสนุก เราค่อนข้างชอบกลิ่นแบบนี้ เพราะว่าคุณฝนน่ะเขาแจ้งว่าใช้พวกตัว Essential Oil ในนี้ค่อนข้างสูงนะคะ โน้ตเท่าที่จำได้เนี่ยนะคะ ก็จะมีส้มต่างๆ จะเป็นดอกส้มไทย ดอกส้มเมืองนอกนะคะ แล้วก็โน้ตก็สมกับ French Lime นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกมะนาวนะคะ หรือว่าโน้ตของใบมะนาว แต่ว่า ปลายปลายกลิ่นเนี่ยก็จะเป็น Sandalwood กับ Ambrette Seed นะคะ มันก็จะ เป็นประมาณนี้ ตลอดระยะเวลาที่ใช้มานะคะ ต้องบอกว่ามีความสุขกับการใช้น้องกลิ่นคล้ายๆกับพวกตระกูลโคโลนต่างๆ ถ้าเพื่อนๆจะนึกถึงน้ำหอมโทนโคโลนนะเราก็จริงๆคำว่าโคโลนนอกจากจะเป็นระดับความเข้มข้นของกลิ่นหอมแล้วนะคะ ยังสามารถเป็นโครงสร้างกลิ่นหรือเป็น structure กลิ่นน้ำหอมโทนโคโลนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี้ยแบรนด์ไหนเก่าแก่แบรนด์ไหนจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบรนด์เขาก็จะพยายามอวดโคโลนของเขาเอง ไม่ว่าจะเป็น Dior เนี่ยในไลน์เขา La Collection ก็จะมี โคโลน L'Oreal ใช่ไหมคะของ Dior หรือว่า Chanel ก็จะมี Chanel Eau de Cologne หรือว่า Memo ก็จะเป็น Eau de Memo หรือ Guerlain ก็จะมีโคโลนหลายเวอร์ชันมาก โคโลนก็จะเป็นน้ำหอมที่ มีความเข้มข้นน้อยใช่ไหมคะใช้ฉีดให้สดชื่นในระหว่างวัน แต่ว่าในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยมันก็ยังหมายถึงความเข้มข้นของน้ำหอม แต่ว่ามันก็ยังจะหมายถึง โครงสร้างน้ำหอมด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นสองพี่น้องชาวอิตาลีขี้เกียจจำชื่อนะคะย้ายไปอยู่ที่เมืองโคโลนแล้วก็เหมือนกับ สร้างกลิ่นที่ทำให้นึกถึงชนบทของอิตาลี โดยใช้สมุนไพรและดอกไม้ต่างๆ แต่ว่าตั้งชื่อว่าโคโลนเพื่อให้เกียรติกับเมืองโคโลนที่ตัวเองไปอยู่ก็คือ สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะคะ ดังนั้นโครงสร้างของโคโลนเนี่ย top note ส่วนมากก็จะเป็นสมุนไพร ซึ่งมักจะขาดลาเวนเดอร์ไม่ได้นะคะ มักจะมีลาเวนเดอร์ มักจะมีเนโรลินะคะ แล้วท้ายกลิ่นเนี่ยก็จะเป็นพวก herbal ต่างๆ ปกติท้ายกลิ่นจะไม่ค่อยเข้มข้นมากนะคะ จะเป็น woody อาจจะเป็นซีด้า อ่อนๆ จางๆ แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันก็มีการพัฒนา modern cologne เนี่ยให้มีมีความ มีความเก๋มากขึ้นอย่าง Eau de Memo เนี่ยนะคะ ก็จะมีโคโลน ที่ base เป็น leather หรือว่า หกสิบแปด โคโลนเบอร์ หกสิบแปด ของ Guerlain นะคะ ก็จะผสมด้วยส่วนประกอบ หกสิบแปด ตัวด้วยกันก็มีความ complex ซับซ้อน base เป็นวานิลา อะไรแบบนี้ อันนี้คือที่มาที่ไปของของน้ำหอมในโทนโคโลนนะคะ จะมีสมุนไพรเยอะเมื่อก่อนเนี่ยโคโลนก็จะใช้ในพวก barber เยอะนะคะ บางประเทศก็จะรับขนบการเรียกโคโลนว่าเป็นน้ำหอมผู้ชายไปอย่างเช่น ในฝั่งอเมริกา ผู้ <coughs> หญิงจะใช้ fragrance หรือ perfume ส่วนน้ำหอมผู้ชายก็ยังคงจะเรียกว่าเป็นโคโลนอยู่เหมือนจะแบ่งเพศไกลๆ อันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นของโคโลนนะคะ ซึ่งโกบอกว่าปรุงตัว French Lime Flower and Leaf เนี่ยเข้าข่ายกับโคโลนในเชิงของแนวกลิ่นนะคะ ไม่ได้หมายถึงเชิงของความเข้มข้น แนวกลิ่นของเออตัว French Lime เนี่ยนะคะ ก็คือเปิดมาด้วยกลิ่นเขียว กลิ่นเขียวสดใสแบบโทน herbal นิดๆนะคะ ก็จะมีทั้ง petitgrain ทั้งกลิ่นเมื่อเวลาเราขยี้ใบไม้ในตระกูล citrus น่ะ มันจะทั้งขม ทั้งเขียวทั้งสดชื่นมาด้วยกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆคลี่คลายออกมาเป็นในกลิ่นในโทนออกจะ floral ที่ติดแป้งนิดๆ ไม่ได้ชุ่มฉ่ำหรือว่าหอมเป็นน้ำผึ้งคล้ายๆใช้เนโรลีขนาดนั้นนะคะ ส่วนท้ายกลิ่นเนี่ยก็จะเป็น woody นุ่มนวล กลิ่นนี้เนี่ยเนื่องจาก blend ด้วย essential oil สูงเนี่ยนะคะทำให้กลิ่นเนี่ยอาจจะติดไม่ทนมากนัก เวลาในการใช้เนี่ยโกก็ลองเอามาใช้ layer กับของทางแบรนด์ทั้งสองอันนะคะ ก็คือตัว Wild Rose and Berry กับ Root Sangria and Clementine เรามาคุยกันตอนที่โก Layer กับ Wild Rose and Berry ก่อน ตอนแรกเนี่ยนึกว่า Wild Rose and Berry ซึ่งเป็นกลิ่นง่ายๆเนี่ยนะคะ จะช่วยดันให้กลิ่นปรุงไอจะช่วยดันให้กลิ่น French Lime เนี่ยมัน complex มากขึ้นหรือติดทนมากขึ้น ปรากฏว่าไม่กลิ่นเนี่ย <coughs> ก็เป็นกลิ่น กลายเป็นว่ากุหลาบอ่ะมันแย่งซีน French Lime ไป กุหลาบกับเบอร์รี่ที่อยู่ในตัวนี้เนี่ยมันแย่งซีนทำให้ character ความสดใส ความความเป็นธรรมชาติในของ French Lime เนี่ยมันมัน drop ไปเราก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเรามาชอบตอนที่มันเอามา layer กับ Rouge Sangria and Clementine เพราะว่าตัว Rouge Sangria and Clementine เนี่ยสามารถมาเติมเต็มส่วนของ French Lime ที่ไม่ค่อยอจะถูกใจเรามากนะ ก็คือมันจะติดทนได้เต็มที่ หก ชั่วโมงแล้วกลิ่นค่อนข้างจะกลืน พอได้กลิ่นน้ำผึ้งที่ค่อนข้างชัดของ Rouge Sangria เข้าไปเนี่ยนะคะทำให้ น้ำผึ้งใน Rouge Sangria ไม่หวานเกินไป แต่ว่าตัวน้ำผึ้งอ่ะจะทำให้มันกลิ่นมันติดทนเกิน แปด ชั่วโมงไปอีก แต่ว่ามันจะติดทนแบบไม่หวานเลี่ยน ความความความ fixative ของตัว Rouge Sangria เนี่ยมันจะช่วยดันให้ความเขียวของตัว French Lime เนี่ยอยู่ได้นานมากขึ้น เราเลยมีความสุขกับการ layer สองกลิ่นนี้เป็นพร้อมๆกันนะคะ รู้สึกว่ามัน อุดรอยรั่วของแต่ละตัวได้ดี ไม่ให้หวานไป ไม่ให้อะไรมากเกินไป มันทำให้บุคลิกของ อ่า Rouge Sangria นี่ที่จะเป็นแบบขี้เล่นเมาเมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูแบบเพลย์บอยเพลย์บอยหน่อยเนี่ยสุขุมขึ้นแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันจะทำให้ French Lime ที่มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นน่ะสนุกสนานนะคะ ตัวนี้ก็เลยแบบ เขาบอกว่า Hope and True Love เนาะเราว่ามันก็พอได้อยู่เหมือนกันนะ ในเรื่องของความ pure ในเรื่องของความอิสระก็สามารถ บอกสไตล์ของคนปรุงได้ว่า เท่าที่ลองเต็มๆมาทั้งสามทั้ง สาม กลิ่นเนี่ยนะคะ ยังคง character สดใส แล้วก็คง character ความ transparent ของกลิ่นได้ โดยที่ไม่หลุดเทรนด์แล้วก็ มันดูออกมันดูลายเซ็นออกว่าเป็นคนปรุงคนเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นคนปรุงคนเดียวกันกับดาวนี่ด้วยเพราะว่าคุณฝนก็ทำงานให้ดาวนี่กลิ่นมันก็เลยแบบมันจะ floral fruity แบบนั้นน่ะหวานๆสดๆ เปรี้ยวๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นกลิ่นที่น่ารักใช้ได้นะคะ มีความสุขกับการน้องกับการใช้น้อง French Lime Flower and Leaf อยู่พอสมควรเนี่ยก็แต่ว่า สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา พันแปดร้อยเก้าสิบ นี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยว รอให้โกออกจากกักตัวก่อนแล้วเราจะค่อยมา ตอนนี้ค้างส่งของรางวัลหลายท่านมากก็เลย ยังไม่อยากเล่นเกมนะคะ เดี๋ยวรอให้เราออกจาก quarantine ก่อนเดี๋ยววันพุธนี้จะไป swab รอบสองแล้ว ถ้าผลออกมาเป็นลบเดี๋ยวเราก็จะไปส่งของให้ แล้วก็ตัวนี้เราก็ช่วยมาคิดเกมแจกกันนะคะ แล้วก็วันนี้ เราก็ยังมีภารกิจในการลองโปรด To Die For นะคะ ซึ่งโปรด To Die For เนี่ยก็จะเป็นคอลเลกชันที่ทางคุณพอเจ้าของแบรนด์เนี่ยปรุงเองนะคะ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพลงของ Sam Smith นะคะ ใช่ไหมวะ To Die For น่ะมันก็ต้องเป็นของแซมสมิธถ้าเราจำชื่อนักร้องผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทั้งที่เราก็ร้องเพลงเขาออกจะบ่อยนะฮะก็จะมีทั้งแบบ Too Good Too Good Too Good To Goodbye หรือเปล่า So Good at Goodbye อะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีอยู่ สามสี่ เพลงซึ่งเราก็ เรามีไหม เรามีตัว Under the Rain อ๋อไม่เกี่ยวนะคะดังนั้นก็ตัวของตัวโปรดของในของแซมสมิธเนี่ยเราน่าจะมีหนึ่งตัวนะคะเรามาลองแกะกล่องกันดูนะคะว่าเป็นอย่างไร อันนี้ยังไม่ได้ลองแกะเลยเนาะได้มาตั้งนานแล้ว นะคะ โอเค นะคะ Too good at good อ๋อ To die for So good at goodbye สักอย่างหนึ่งจำชื่อผิดต้องขออภัยนะคะอ๋อก็เป็นขวดใหญ่ประมาณนี้ความเข้มข้นเป็นระดับ Extrait de Parfum นะคะและตัวนี้ก็ยังไม่ discon นะคะยังคงมีขายอยู่ที่เคาน์เตอร์แต่ว่าในสติกเกอร์เนี่ยไม่บอกโน้ตอะไรเลยนะคะดังนั้นก็จะขออนุญาตอ่านโน้ตให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะว่าโน้ตที่มีนะคะ top note เป็น pink grapefruit นะคะเป็น blackcurrant นะคะเป็นมะเดื่อนะคะมะเดื่อฝรั่งนะคะแล้วก็เลมอน middle note มีกลิ่นเกลือนะคะกลิ่นสาหร่ายนะคะกลิ่น violet กลิ่นกุหลาบกลิ่นจำปีนะคะกลิ่นกระดังงากลิ่นใบไวโอเลตนะคะกลิ่นดอกนาซิสซัสหรือดอกดารารัตนะคะกลิ่นซ่อนกลิ่นแล้วก็มะลิตอนท่อนกลางเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบโทน narcotic floral เลยนะฟังดูจะเข้มข้นแล้วก็แบบดิบเถื่อนดุร้ายอยู่เหมือนกันนะคะส่วน base note เนี่ยกับอ่อนหวานนะ base note มี white musk นะคะมี sandal มีไม้จันนะคะมีวานิลามีอัมพันแล้วก็ไม้สนซีดา ก็ ในในนี้บอกว่า ห้าสิบมิลลิลิตร สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท ราคาก็ไม่ธรรมดา แต่ว่าเมื่อเรามองถึงเรื่องความเข้มข้นแล้วก็ก็เป็น Extrait นะคะ น้ำก็ออกจะเป็นแบบสีแบบ ชมพูนิดๆอะไรอย่างเงี้ย แลดูเหมือนแบบ แลดูเหมือนแบบค็อกเทลผู้หญิงน่ารักน่ารักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ไม่แน่ใจว่า จะเป็นกลิ่น ยังไงนะคะ แต่ว่า เรามาลองกัน เรามาลองกัน อืม อืม นุ่มนวล นุ่มนวลเลยนะคะ แล้วก็ ไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิดนะ แต่มันจะมีความแบบ ใครเคยลองใช้ โอ วี หรือว่า U ของลังโคมบ้างไหมคะหรือ V เขาเรียกว่า V ใช่ไหม โอ ยู ไอ U ที่มันเป็นจะแปลว่า yes ภาษาฝรั่งเศสอะ มันจะเป็นแบบนั้นในช่วง top นะคะก็คือมีความเป็นเหมือนกับ boozy แบบแชมเปญหรือว่าแบบเครื่องดื่มที่มีพรายฟองแต่ว่าจะติดหวาน ช่วงนี้เนี่ยเป็นความกลมกล่อมกันของ citrus กับดอกไม้ ค่อนข้าง fresh นะฮะ อ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่อนข้าง fresh ต้องเรียกว่า กลิ่นมันสดชื่นแต่ว่าอาจจะไม่ fresh นะยังไปยังไม่ถึงจะแบบ fresh แบบ ดี แอนด์ จี Light Blue หรือว่าแบบน้ำหอมโทน aquatic ทั่วไปอะไม่แล้วก็ มันมี floral ตีขึ้นมาเลยนะคะพร้อมกับ citrus บางตัวที่มันชุ่มฉ่ำแต่ว่ามันก็ซาบซ่าไปด้วย มันออก boozy นิดๆเลยนะเนี่ยนะ อืม อืม ก็ถือว่าเป็นกลิ่นน่าสนใจอยู่จริงๆแล้วเนี่ย top note เนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปเนี่ย top note ไม่อาจจะซ่อน middle note ได้นะคะเพราะ middle note เนี่ยขโมยซีนมากนะคะ sea salt seaweed เนี่ยนะคะ violet เนี่ยนะคะ violet leaf narcissus tuberose อืม อืม มันจะคล้ายๆน้ำหอมผู้หญิงบางตัวในช่วงยุค เก้าสิบ ต้นๆน่ะ หรือจะต้องไปลองดูแต่ว่า พอมันมีเกลือเข้ามาซึ่งโน้ตเกลือเนี่ยมันเหมือนเพิ่งถูกหยิบใช้ในช่วงประมาณแบบไม่เกินสิบปีให้หลังเนี่ยนะคะมันทำให้มีความแปลกใหม่ อืมเราได้กลิ่นเกลือค่อนข้างชัดนะคะเช่นเดียวกันกับกลิ่นของดอกไม้นานาชนิดนะคะแล้วก็ ถึงเวลาตอนนี้เนี่ย ทางพวก citrus ค่อนข้างบางลงแล้วนะคะไม่เป็นไรนี่คือความรู้สึกของโกในช่วง top note นะคะระหว่างที่เราจะรอเข้าไปในช่วง middle note แล้วก็จะอยู่กับน้อง To Die For ไปหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะคะเรามาแกะกล่องพัสดุปริศนากันดีกว่าว่าเป็นอะไรนะคะอันนี้เนี่ยทางแบรนด์อยู่ๆก็ส่งเซอร์ไพรส์มาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรแล้วก็ ยังไม่ได้คุยเลยด้วยว่าข้างในมีอะไรนะคะดังนั้นเราก็มารู้ไปพร้อมๆกันกันแล้วกันเนาะว่ามันเป็นอะไรอุ้ย ค่ะอ๋อมีดปอกผลไม้เนี่ยนะครับมาแกะมาลองดูนะคะ ก็จะเป็นสองแบรนด์ นะคะอ๋อ จะเป็นตัวใหม่ของมิดนะคะน่าจะเป็นตัวที่โปรโมทอยู่ตอนนี้ นะคะก็คือกลิ่น มิด Strawberry and Cream นะคะจริงๆก็เป็นความรู้สึกผิดของเรานะคะเรามีมิดอยู่หลายตัวมากเลยที่เรายังไม่ได้รีวิวนะคะไม่ว่าจะเป็น เอ่ Sweet Lime and Honeysuckle นะคะแล้วก็ตัว Cozy Musk ตัวนี้ทั้งสองตัวนี้ยังไม่ได้ลองเลยนะคะแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรน้องไปมาพอดีพี่กำลังต้องการความช่วยเหลือของน้องไปนะคะเดี๋ยวเราหาโอกาสลองใช้ Strawberry and Cream ดูนะคะคราวนี้ตัวที่สองอันนี้เนี่ยชื่ออ่านยากจัง นะคะเดี๋ยวให้น้องไปน้องไปใช้งานน้องไปอีกแล้วนะคะน้องไปช่วยพี่อ่านหน่อยว่ามันอ่านว่าอะไรแล้วแปลว่าอะไรนะเดี๋ยวเราจะลองกลับกล้อง เนาะ ซื้อ อ่านออกไหมคะ Belle de Belle แปลว่าความงามหรือแปลว่าผู้หญิงก็ได้เนาะ de เนี่ยแปลว่าอะไร Belle de Pégomas หรอมันคงไม่ได้อ่านแบบนี้หรอกเป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วก็เท่าที่ เท่าที่ได้ลอง เท่าที่ได้ลองทางวันนี้เราก็ไป scroll down เนื่องจากเราไป scroll page ของโปรดมาเนาะแล้วเพื่อจะหาโน้ตของ To Die For เนี่ยเราก็ไปเจอกลิ่นนี้พอดีนะคะไม่รู้ว่าทางแบรนด์จะส่งให้เข้าใจว่าน่าจะเป็นกลิ่น ของ Tuberose Belle de Pa Pegoma นะคะน่าจะเป็นกลิ่นของ Tuberose หรือว่า มะลินะครับซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยน่าจะเป็น perfumer ชาวต่างประเทศนะฮะ เขียนว่าเป็น Memory of late morning walk in the tuberose field in village called Pe Pegoma นะคะ in the south of France นะคะ It was the first time I smelled fresh tuberose and I was totally blown away by its intoxication scent นะคะ It very special memory to me โน้ตก็จะมีทั้งเกรปฟรุตนะคะ รูบาร์บนะคะส้มแมนดารินนะฮะ พริกไทยสีชมพูนะคะเลมอน tuberose นะคะกลิ่นใบเสจนะคะดอกส้มมะลินะคะกลิ่นหญ้ากลิ่น nutmeg กลิ่น cardamom นะคะกลิ่นเกลือทะเลอีกแล้วนะฮะแล้วก็กลิ่น seaweed อีกแล้วนะคะสาหร่ายนะคะ amber musk นะคะ ambrette นะคะ ambrette seed นะฮะแล้วก็ sandalwood leather balsam patchouli ฟังดูจากโน้ตแล้วเนี่ยดุดันพอดูนะคะไม่เข้าใจว่ามันจะเป็นแบบ tuberose ในสดๆตอนเช้ายังไงนะคะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาโอกาสดีๆเรามาลองสองกลิ่นดูกันนี้ก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ด้วยนะคะก็ยังคงนึกถึงกันแล้วก็ส่งมาให้ตลอดเลยแต่ว่า เป็นธรรมเนียมของเราว่าเราจะเอาไว้ลองเท่านั้นแหละนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอใช้เสร็จเราก็จะเอามาแจกแจกเพื่อนๆในไลฟ์กันนี่แหละนะคะแต่ว่าเดี๋ยวคอยดูกันว่าเราจะใช้ตอนไหนแล้วก็แจกตอนไหนเพราะมีหลายตัวที่ยังไม่ได้ใช้ แล้วก็ยังไม่ได้แจกนะคะแล้วก็แกะแกะกันให้ดูนี้แหละมา แล้วก็มาลองดม To Die For กันอีกทีจะบอกว่าตอนนี้จริงๆไม่ต้องแทบจะต้องไม่ต้องดมอ่ะกลิ่นกระจายตัวค่อนข้างดีสมกับเป็น Extrait de Parfum แล้วค่อนข้างฟุ้งตอนนี้ตีขึ้นมาแบบ อืม อืม เคยดมดอกกระดาษไหมคะ ดอกกระดาษที่เชียงใหม่ที่เขาเอาไปชุบสีหลายๆสีอะแล้วเวลาจุ่มน้ำมันจะบานอะเวลาขายมันจะตุมๆอะแล้วเวลาจุ่มน้ำมันจะบานอะ อืม มันมีความแห้งนะคะ ความแห้งเนี่ยน่าจะมีส่วนจาก sea salt เนี่ยจำนวนมากนะคะ พาให้ดอกไม้ที่ออกจะโทน narcotic นะคะ heady หลักๆทั้งมะลิทั้ง narcissus ทั้ง tuberose เนี่ย แห้งลง นะคะ มีความหวานอยู่แต่ความ moist ความชุ่มฉ่ำหายไป แล้วก็ กลิ่นเกลือทะเลค่อนข้างมีบทบาทพอสมควร ดังนั้นเนี่ยกลิ่นที่มันคล้ายๆค็อกเทลเปรี้ยวอมหวานในช่วงต้นเนี่ย fade away นะคะ เหลือเป็น citrus จางๆ พอให้ พอให้มันแบบสดชื่นนิดนึงอ่ะแต่ ถึงตอนนี้แล้วอ่ะมันจะกลายเป็นกลิ่น dry กลิ่นแห้งๆของดอกไม้ที่ไม่ชุ่มฉ่ำแล้วแต่ว่าไม่เน่านะ มันยังคงมีความสดอยู่แต่ว่ามันอยู่กับเกลือที่มันแห้งๆอ่ะ กลิ่นมันเก๋อยู่นะ เราว่าไปนะคะ เข้าใจว่า To Die For เนี่ยเป็นกลิ่นของคุณพอลเจ้าของแบรนด์โปรดเจ้าของแบรนด์มิดเนี่ยนะคะ ก็เป็นคนปรุงเอง ด้วย อืม น่าสนใจน่าสนใจมีความแห้ง แล้วก็พอมันแห้งแบบนี้เราจะคล้ายๆนึกถึง ดอกกลิ่นของดอกอิมมอร์แตลถ้าใครไม่เคยดมกลิ่นดอกอิมมอร์แตลก็สามารถไปซื้อ ไปซื้อล็อกซิตานนะคะ ที่โกรู้เพราะว่าเมื่อก่อนล็อกซิตานเนี่ยมีขายช่อดอกอิมมอร์แตลแห้งอะในร้านด้วย แต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรมันจะมีกลิ่นคล้ายๆกันไม่ใช่ pure ล็อกซิตานนะคะ pure อิมมอร์แตลนะคะอยู่ในล็อกซิตานอีกรุ่นหนึ่งในรุ่นอิมมอร์แตลที่เหลืองๆอะ กลิ่นมันจะเป็น แห้งๆ dry ๆแบบนั้นจะมันจะมีความสะอาด แล้วก็มีความเขียว มีความเป็นกระดาษนิดๆ อยู่ในนี้ด้วยนะคะ อืมมันเป็น floral กับ มันเป็น floral กับเกลือเลยแหละ นะคะแล้วก็มีความคาวสาหร่ายนิดนึง ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าความคาวเนี่ยมันจะมาจากคาวสาหร่าย หรือจะคาวจากนาซิซัส เพราะนาซิซัสก็คาวเหมือนกัน น้องไปบอกว่าอีตัวนี้ตัวน้องเบลเดอปาโกมาเนี่ยนะคะมาจะหมายถึงความสวยงามของสวนเปโกมานะคะโอ้ขอบคุณน้องตาไปมากเลยนะคะ เราก็ได้อาศัยน้องปายนี่แหละค่ะช่วยกันอ่านภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็ กลับมาที่ To Die for ตัวนี้ เดี๋ยวโกจะอยู่กับน้อง To Die for ต่อไป หนึ่ง สัปดาห์นะคะ แล้วจะมา เล่าให้เพื่อนฟังว่าตลอด หนึ่ง สัปดาห์เป็นยังไง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นตัวเลือกที่ดีหรือเปล่าในช่วงนี้ เพราะว่าอากาศกรุงเทพวันนี้ร้อนราวกับนรกนะคะ แล้วก็ พอกลิ่นมันเป็นแบบนี้ เราต้องฉีดให้น้อยลงกว่าเมื่อกี้แหละแน่ๆในการใช้นะคะแล้วก็เดี๋ยวในสัปดาห์นี้นะคะโกจะมา บอกเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า To die for เป็นยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะเราเอาสั้นๆกันแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ